สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็น2สูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาก็7งวดนะครับ2สูตรนี้เมื่อเทียบชนกันแล้วชนกันที่ตัวเดียวนะครับงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับเพราะว่าสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสถิติเทียบชนกันนะครับทั้ง2สูตรเข้ามาจากงวดที่ออก336นะครับ งวดแรกชนกันที่ เลข3นะครับตัวเดียว เลข3นะครับเข้ามานะครับที่หลัก10บนนะครับ ชนกัน3กับ4 4กับ3นะครับกับผลรางวัลที่ออก041นะครับหลัก10บนนะครับเลข4ชนกัน7กับ6นะครับออก867นะครับเลข6เข้ามา ชนกันที่เลข0ตัวเดียวนะครับออก606หลัก10นะครับเลข0ชนกันที่6กับ9นะครับกับผลรางวัลที่ออก662ตัวที่เข้ามาคือเลข6ชนกัน3กับ6นะครับกับผลรางวัลที่ออก665เลข6นะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้2สูตรนี้ถ้าเอามาเทียบชนกันก็จะชนกันที่3กับ6นะครับกับผลรางวัลที่ออก962นะครับ เลข6นะครับเข้ามา ในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับสถิติก็7งวดนะครับทั้ง2สูตรนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ สูตรที่1นะครับ งวดแรกนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวก7เป็น22นะครับได้เลข2ตัวแรกลบ1นะครับ2ลบ1เหลือ1 1บวก2นะครับได้3 3บวก1ได้4นะครับ4ตัว2 1 3 4กับรางวัลที่ออก3 3 1นะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลข3บวกกันแล้วนะครับ4 3 5 6กับรางวัลที่ออก0 4 1นะครับเลข4เข้ามา บวกกันแล้วได้7 6 8 9นะครับกับรางวัลที่ออก8 6 7นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้19นะครับ9801กับรางวัลที่ออก606นะครับ ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข0บวกกันแล้วได้17 7 6 8 9นะครับกับรางวัลที่ออก662ตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้4นะครับ4 3 5 6กับรางวัลที่ออก6 6 5เลข6นะครับหลัก10อันนี้ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้5บวก5เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก1เป็น14ได้เลข4ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6นะครับ4 3 5 6กับรางวัลที่ออก962ตัวที่เข้ามาคือเลข6นะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้2บวก2เป็น4 4บวก8เป็น12 12บวก6เป็น18นะครับ ได้เลข8ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ7 7บวก2ก็ได้9 9บวก1นะครับได้10ตัวท้ายก็คือเลข0นะครับ8 7 9 0 1 พย67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ เป็นสูตรหลัก10บน ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลัก10ของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรก4บวก8เป็น12 12บวก8เป็น20ตัวแรกลบ3นะครับ20ลบ3เหลือ17เอาตัวท้ายก็คือเลข7นะครับ7บวก6เป็น13 13บวก3เป็น16นะครับเอาตัวท้ายสูตรนี้4ตัวเหมือนกัน7036กับผลรางวัลที่ออก336นะครับหลัก10นะครับเลข3บวกกันแล้วนะครับ7403กับผลรางวัลที่ออก041นะครับเลข4เข้ามา0736นะครับกับผลรางวัลที่ออก867นะครับเลข6ก็แล้วได้10นะครับ0736กับผลรางวัลที่ออก606นะครับเลข0บวกกันแล้วได้6 6392นะครับกับผลรางวัลที่ออก662นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้16นะครับ6392กับผลรางวัลที่ออก665ตัวที่เข้ามานะครับเลข6 7บวก0บวก9เป็น16นะครับลบ3นะครับ เหลือ3 3บวก6เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับเอาตัวท้าย กับผลรางวัลที่ออก962หลัก10นะครับเลข6อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับของสูตรนี้เข้ามาก็7งวดแต่เป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ของงวดนี้นะครับ4บวก6เป็น10 10บวก9เป็น19ได้เลข9ลบ3นะครับตัวแรกเหลือ6 6ตัวนี้ให้บวก6นะครับ เป็น12 2บวก3นะครับเป็น5 1พย67รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับเป็นสูตรหลัก10บน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่ง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่าง2สูตร เลข8ไม่มีนะครับเลข7ไม่มีนะครับมีเลข9นะครับ เลข0ไม่มีนะครับ ชนกันที่เลข9ตัวเดียว 1 พย67 9ตัวเดียวเพียวๆจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ